สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผมวันนี้นะครับกระทรวงการคลังนะครับอัดเงิน สามแสนล้านบาทนะครับเพื่อออกมาตรการช่วยเหลือเยียวยาจากไวรัสโควิด สิบเก้า และลอกใหม่นะครับโดยจะมีการออกมาตรการเยียวยาอะไรบ้างนะครับโดยที่วงเงิน สามแสนล้านบาทเนี่ยครับสามารถที่จะช่วยเหลือเยียวยาประชาชนได้ในส่วนไหนบ้างนะครับผมโดยมีการเปิดเผยออกมานะครับจากกระทรวงการคลังนะครับพร้อมที่จะทุ่มงบเกือบ สามแสนล้านบาทอัดเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจนะครับซึ่งมีผลกระทบจากไวรัสโควิดนะครับผมโดยผู้อำนวยการกระทรวงการคลังนะครับผมเปิดเผยจากกรณีที่มีการเรียกร้องให้รัฐบาลควบคุมการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับและการกระตุ้นเศรษฐกิจโดยให้เร่งดำเนินการในช่วงปลายเดือนพฤษภาคมนี้หรือ ควรที่จะมีเม็ดเงินเติมเข้าไปในระบบสัก สองถึงสาม แสนล้านนะครับให้ระบบเศรษฐกิจฟื้นขึ้นได้นั้นกระทรวงการคลังนะครับก็ได้ออกมาตรการนะครับได้เตรียมงบประมาณสำหรับการดำเนินการแก้ไขปัญหาเยียวยาและฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมที่ได้รับจากผลกระทบจากไวรัสโควิด สิบเก้า ประมาณ สามแสนล้านบาทนะครับทั้งนี้นะครับมาตรการต่างๆนะครับซึ่งกระทรวงการคลังกำลังอยู่ในขั้นตอนการพิจารณาให้สอดคล้องกับเศรษฐกิจในแต่ละช่วงเวลานะครับและก็ให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อประชาชนนะครับที่แน่ๆนะครับโครงการเราเที่ยวด้วยกันก็ยังมีอยู่นะครับโครงการคนละครึ่งเฟสที่สามก็กำลังจะมานะครับซึ่งจะเปิดเงื่อนไขและก็ให้ประชาชนลงทะเบียนนะครับเพื่อเป็นการลดภาระของประชาชนนะครับและกระตุ้นการใช้จ่ายนะครับและการบริโภคภายในประเทศซึ่งจะทำให้ส่งผลเกิดการกระตุ้นเศรษฐกิจในระยะต่อไปนะครับผมกระทรวงการคลังนะครับก็ได้มีการออกมาตรการต่างๆนะครับซึ่งคิดว่าน่าจะมีมาตรการออกมาอยู่เรื่อยๆนะครับที่แน่ๆนะครับอย่าลืมเที่ยวด้วยกันนะครับก็สามารถลงทะเบียนได้ในเดือนพฤษภาคมส่วนคนละครึ่งเฟสที่สามนะครับคาดว่าจะเปิดให้ลงทะเบียนได้ในเดือนมิถุนายนนี้นะครับซึ่งกระทรวงการคลังจะดำเนินการ ตรวจสอบเงื่อนไขนะครับเพิ่มเงื่อนไขแล้วก็ ดูข้อมูลว่าอะไรจำเป็นที่สอดคล้องกับประชาชนในช่วงนี้บ้างนะครับผมนี่คือข้อมูลนะครับสำหรับรัฐบาลนะครับกระทรวงการคลังที่เตรียมทุ่มงบ สามแสนล้านบาทออกมาตรการช่วยเหลือเยียวยา ประชาชนในรอบใหม่นะครับจากปัญหาไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับผมสำหรับใครที่ รอลุ้นนะครับมาตรการก็รอติดตามได้เลยนะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ